สื่อสารได้แต่ประโยคซ้ำๆเดิมๆ ประโยคสั้นๆ ใช้จนเบื่อแล้วค่ะ แก้ไงดีคะครู สาม ข้อค่ะ ที่คุณจะเอาไปเติมในการฝึกทักษะภาษาของคุณนะคะ ถ้าวันนี้คุณใช้ประโยคเดิมๆ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องรู้สึกอึดอัดค่ะ ถูกต้องแล้ว เพราะว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องออกจาก comfort zone ของคุณ ออกจากประโยคเดิมๆที่คุณใช้บ่อยนะคะ ออกจากประโยคที่คุณมั่นใจและเคยใช้แล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเติมศัพท์ใหม่ค่ะ เติม pattern ใหม่ๆค่ะ pattern ไหนที่เคยใช้แล้ว ลองเปลี่ยนไปใช้ pattern ใหม่ๆดูนะคะ ประโยคไหนที่สื่อสารได้แล้ว ลองพูดให้มันแตกต่าง ด้วยการสื่อเรื่องเดิมๆ อย่างเช่น โอ้โห วันนี้อาหารอร่อยจังเลย It's so delicious ปกติเราพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราลองหาวิธีอธิบายความอร่อยเนี้ยด้วยประโยคใหม่ๆ อย่างเช่น This food looks so good and I feel good to see it. I feel that it's gonna be delicious and I'm gonna taste it now. Oh, it is exactly what I expected. It's yummy. วิธีที่คุณเล่าความอร่อยของคุณนะคะ จากประโยคสั้นๆว่า oh it's delicious กลายเป็นว่าคุณมีความรู้สึกเกี่ยวกับการอธิบาย คุณเริ่มสร้างประโยคนะคะ สร้างรายละเอียดในการอธิบายความอร่อยของคุณ คุณพูดถึงเหตุ พูดถึงผล พูดถึงประสบการณ์ในการกินครั้งนี้ มันก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่คุณสื่อสารเนี่ย ประโยคที่คุณใช้ซ้ำๆเดิมๆ เวลาที่คุณสวัสดีฝรั่งใช่ไหม Good morning, how are you doing? ปกติใช้แบบนี้ ลองท้าทายตัวเองนะคะ เพิ่มเป็น Good morning, how you doing? Well, this morning I went to the temple. I made a merit. I did meditation and it was so good. How about you? How was your morning? อ่ะ ลองขยายดูค่ะ ลองท้าทายตัวเองดูใช้ประโยคใหม่ๆ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยใช้ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเห็นในวิดีโอของคนอื่นที่เคยใช้ คุณ copy มาใช้เลยค่ะ คุณลองเอามาท้าทายในการใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูนะคะ ประโยคใหม่ๆ ศัพท์ใหม่ๆอ่ะ ตอนแรกๆมันจะตื่นเต้นนิดนึงแหละ มันเป็นอะไรที่ไม่ชินนะคะ สมองก็จะบอกว่า เฮ้ย อย่าไปใช้เลย มัน out of your comfort zone อ่ะ อย่าไปใช้ มันจะตื่นเต้นนิดนึง มันจะประมาทฉันใช้ถูกใช้ผิด เนี่ยค่ะ ไอ้ตรงช่วงกึ่งกลางระหว่างความไม่แน่ใจว่าจะใช้ดีหรือไม่ใช้ดีอะค่ะ คุณลองใช้ไปก่อนนะคะ คุณลองให้อิสระตัวเองในการสื่อสารดู ถ้าเบื่อแล้วกับประโยคเดิมๆซ้ำๆ มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเติมอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ ความรู้สึกเนี้ยเป็น จี พี เอส บอกทางคุณว่าถึงเวลาเติมศัพท์ใหม่แล้วจ้า อืม ถึงเวลาเติม pattern ใหม่ๆแล้วจ้า ถึงเวลาขยายขอบเขต comfort zone แล้วจ้า แบบนี้เอง อ่า โอเค นี่ก็คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะคะ นั่นก็คือถ้าคุณสื่อสารแต่เรื่องเดิมๆ พูดแต่ประโยคเดิมๆ นะ คุณอาจจะเจอคนเดิมๆ แล้วก็ทักแบบเดิมนี่แหละค่ะ คุณลองให้ งานอดิเรกกับตัวเอง ให้ความสนใจใหม่ๆกับตัวเอง อย่างเช่นพลอยเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลงแจ๊สนะคะ ชอบฟังนอร่าโจนมาก คือฟังแต่นอร่าโจนก็ได้ ไม่ฟังอย่างอื่นก็ได้ แต่มันก็ซ้ำๆเนาะ ลองขยายขอบเขตไปฟังเพลงร็อกบ้างนะคะ บางที ลองขยายไปฟังเพลงแนวแบบโอเปร่า เพลงโซล เพลงแบบป๊อป เพลงแบบอื่นๆที่ไม่เคยฟัง เพลงที่มันแปลกๆเนี่ยค่ะ ลองทำอะไรใหม่ๆดู มันจะทำให้มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ได้คือภาษา แต่มันก็คือประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ ในเรื่องใหม่ๆ อย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยชอบในความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ คุณศึกษามันเป็นระยะเวลานานมาก อย่างเช่นพลอยเป็นคนชอบทำอาหารไทยอะค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าก็ให้โอกาสตัวเองเหมือนกันนะ ได้ศึกษาอาหารชาติอื่นๆ อาหารจีน อาหารเกาหลี อาหารอิตาลี อาหารฝรั่งเศส ให้ความรู้ใหม่ๆ ให้ข้อมูลใหม่ๆกับสมองนะคะ มันไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นงานอดิเรกที่อาจจะไม่มีประโยชน์ แต่มันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถต่อยอดไปเพื่อการสื่อสารกับคนอื่นได้ เราอาจจะเล่าประเด็นใหม่ๆ ที่เราทำใหม่ๆ อย่างเช่น ช่วงนี้ค่ะพลอยฝึกทำสมาธินะคะพลอยสามารถเอาประเด็นทำสมาธิเนี่ยไปคุยกับคนได้ มันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่เคยคุยมาก่อนเลย ไม่เคยทำมาก่อนเลย ประเด็นนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่ๆ ที่เราสามารถสื่อสารได้จากการที่เราไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยอะค่ะ ก็อยากจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองนะ คุณลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตดูนะคะ ถ้าสมมติตอนนี้มันซ้ำๆนะ เดิมๆทุกวันเนี่ย ตื่นเช้ามา เจ็ดโมงไปทำงาน แปดโมงกลับบ้าน ห้าโมง นอนก่อน สามทุ่ม ทุกวันน่ะ มันเป็นแพทเทิร์นที่น่าเบื่อเนาะ คุณลองแทรกกิจกรรมที่มันสนุกสนานตอนเช้าๆ อย่างเช่น เช้าตื่นเช้าขึ้นอีกนิดนึง มาเพิ่มทำสมาธินิดนึง หรือเล่นโยคะ หรือเต้นแจ๊ส หรือลอง cardio สักสิบนาที หรือออกกำลังกายอะไรก็ได้ค่ะ เพิ่มมาใหม่ๆ อีกนิดนึง ตอนกลางวันปกติกินข้าวใช่ไหม กินข้าว กินน้ำอะไรที่เลือกไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ลองอะไรใหม่ๆ อย่างเช่น ไปกินในร้านที่ไม่เคยกินดู ไปกินในร้านที่คนบอกไม่อร่อยดู ไปกินในพื้นที่คุณไม่เคยนั่งอ่ะ เวลาที่นั่งโต๊ะกินข้าวเนาะ คุณก็นั่งโต๊ะเดิมๆ โซนเดิมๆ คุณลองไปนั่งโซนอื่นดูบ้างนะคะ ลองให้อะไรใหม่ๆกับชีวิต ตอนก่อนนอน ปกติก็อาบน้ำแต่งตัวนอนหลับเล่นมือถือนิดหน่อย คุณลองทำอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นดูหนังที่ไม่เคยดูมาก่อน อย่างเช่นอ่านหนังสือ เวลาที่คุณไม่เคยอ่านหนังสือเลย แล้วคุณเพิ่งมาแตะหนังสือ คุณจะรู้สึกง่วงนิดนึงนะคะ <laughs> อยากจะบอกมันจะเป็นแบบนี้ แต่มันก็เป็นกิจกรรมใหม่ในชีวิตของคุณ คุณอยากจะฝึกเล่นดนตรีตอนคืนสักสิบห้านาทีก่อนนอน คุณก็ทำได้ คุณอยากจะ คอนเซนเทรต กับการมีสมาธินั่งแบบระบายสีสำหรับผู้ใหญ่นะ คุณก็ทำไป อะไรก็ได้ค่ะที่มันไม่ปกติ ที่มันเป็นสิ่งที่มันจะสร้างสรรค์ทำให้ชีวิตคุณมีสีสัน คุณทำกับข้าวปกติก็ทำกับข้าวไปแบบไร้วิญญาณ คุณลองแบบใส่ผ้ากันเปื้อนสีสันสดใส หรือว่าใส่ชุดสำหรับทำกับข้าว โดยเฉพาะเพราะคุณตั้งใจจะทำมื้อนี้ให้มันอร่อยมากเป็นพิเศษ คุณลองทำอะไรใหม่ๆ ให้ชีวิตสร้างสรรค์ให้ชีวิตมี creativity ดูนะคะ แล้วก็ประเด็นที่สามนะคะ ทวนประเด็นที่หนึ่งก่อนก็คือเติมศัพท์ใหม่ เติมประโยคใหม่ เติมแพทเทิร์นใหม่ อันที่สองคือทำอะไรใหม่ๆดูนะคะ เพื่อจะได้เอาประเด็นใหม่ๆเนี้ยไปสื่อสารกับผู้คนได้ แล้วก็ประเด็นที่สามนะคะ คุณเลิก เลิกบ่นตัวเองนะคะว่าทำไมฉันได้แค่นี้ดูถูกตัวเอง ทำไมไม่ได้สักที การที่เราบอกว่าเราไม่เก่ง เรารู้สึกดีไม่พอนะคะ เป็นความรู้สึกที่มันจะทำให้ศักยภาพของคุณอะลดลงมากเลยในการเรียนรู้เนาะ การเรียนรู้เนี่ยมันแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนอาจจะไปได้แบบพุ่งกระฉูดไปแล้ว แต่คุณเนี่ยยังดูเหมือนไม่ไปถึงไหนนะคะ แต่จริงๆอะคุณก็เรียนรู้เหมือนกัน แต่เวลาของเราอะมันไม่เท่ากัน เพื่อนอาจจะเรียนได้ดีด้วยวิธีนี้ เราอาจจะเรียนรู้ได้ดีอีกวิธีนึง ดังนั้นนะคะ เลิกเปรียบเทียบ แล้วก็เลิกดูถูกตัวเอง การสื่อสารที่มันสั้นเนี่ย มันอาจจะยาวมากกว่าหนึ่งปีที่แล้วที่คุณฝึกภาษาอังกฤษมาก็ได้นะคะ มันอาจจะมากกว่าสิบปีที่แล้วที่คุณฝึกภาษามา หรือไม่ก็สามเดือนที่แล้วที่คุณฝึกฝึกภาษามานะ เมื่อปีที่แล้วได้แค่คำเดียว ได้แค่สองคำ ปีนี้ได้มาเป็นประโยค โอ้โห มันยาวขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวฉันเองเนี่ย ปีนี้ได้สามประโยค ปีที่แล้วฉันได้แค่ประโยคครึ่งเอง ปีนี้ฉันแบบมีความกล้าในการเข้าไปทักฝรั่ง ปีที่แล้วฉันยังแบบขาสั่นอยู่เลย นั่นก็คือการเติบโตของคุณแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย ประเด็นที่สามเนี่ย คุณจะต้องเติมใจเติมน้ำนะคะ เติมพลังงาน เติมกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆ เวลาที่คุณเติมทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะ ถ้าไม่มีใครเลย คุณก็ยังมีตัวเองให้กำลังใจตัวเองอยู่เนาะ ก็พออยากจะส่งต่อความรักนี้นะคะ ในการฝึกภาษาในการพัฒนาตัวเอง ให้ถึงหัวใจของคุณ หวังว่าคุณนะคะ จะเอาไปปรับใช้เนาะ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุข และก็สนุกกับการพัฒนาตัวเองทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ
Mm-hmm.